ครับ
ให้แพ้แบมแบม
โอเคครับ
โอเค
โอเคหมวดหมู่พร้อมไหมครับ
ฮะ พร้อมฮะ
โอเคหมวดหมู่คืออาชีพนะครับผม
อาชีพนะ
ยากแหละ
โอเค เริ่มยัง แดนเซอร์
โอ้อันนี้
ยามตำรวจทหาร อะไรอ่ะ อ๋อนักสืบ ไม่ใช่ อะไรอ่ะ ข้ามไหม อะไร อะไรอ่ะข้าม นักร้องโอเปร่า บริกรบ่อย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พนักงานเสิร์ฟ แอร์โฮสเตส
โอ้ยมีแต่คำยาก
อะไรอ่ะ ปล่อยจรวดนักวิทยาศาสตร์ อะไร อะไรอ่ะ แล้วทำไมต้องใหญ่ ทำไม นักบินอวกาศ เฮ้ย ชาวนา ยาม กรรมกร เกี่ยวข้าวกวาดขยะหมดเวลา
แม่บ้านครับ
ออกแม่บ้านโอ้ย
โอ้ รู้สึกว่าผมไม่เก่งเองเลย
เมื่อกี้ดูทำได้เท่าไหร่อะฮะ4 คะแนน น่าอับอายมากเลยฮะทุกคน
แต่ว่านักบินอวกาศทายได้ไงวะพี่เก็ตไหมครับ
อันแรกคืออะไร
อันแรก
อันแรกอะไรนะฮะอันที่ข้ามไปอ่ะ
อ๋อนักสืบเอ้ย สายลับสายลับครับผม
สายลับ
อ๋อ คุณสายลับต้องทำยังไงอะ
สายลับต้องทำยังไงทุกคน ก็แบบตะกี้ไหม
ใช่
ได้ไหมฮะ
ยากอะพี่
แต่สายลับกับนักสืบอะมันใกล้กันนะ
ใกล้กันใช่ครับผม
สายลับหรอ
สัตว์ต้องอีกไหม
ใช่ใช่
เออ
แล้วมีอะไรอีกที่เราข้ามไปมีไหม
เออไม่มีครับที่เหลือถูกครับผมนักบินอวกาศถูก
หมดแล้วหมดแล้วฮะ เพราะฉะนั้นแบมแบมทำไป11คะแนนดีเจนุ้ยทำไป4คะแนนแบมแบม
ชนะ
ชนะอีกแล้วทุกคนปรบมือฮะ
ขอบคุณมากครับ spoil งานสุดท้ายไหม
คุณต้อง spoil แล้วฮะ
งานนี้เป็นงานที่ ผมรอมาตั้งแต่ปีแล้วนะครับผม ประมาณอาทิตย์หน้าครับ เดี๋ยวผมจะไป ปารีสนะครับผม แค่นี้พอ
แค่นี้พอ
แค่นี้พอครับผม
นี่วันนี้ spoil ถึง3งานเลยนะฮะทุกคนปรบมือให้กับแบมแบมครั บ
หมดตัวแล้วเนี่ย
หมดเลย
แล้วผมกลับไปผมไปหลังเวทีผมแล้วค่ายผมคงอยู่อย่างเงี้ย
ดีแล้วบอกเหอะบอกเหอะแฟนๆได้เตรียมตัว
ดีแล้ว ใช่ครับผมแต่ว่าบอกได้ไม่เป็นไรครับผม
เนาะ
ใช่
บอกเลยแล้วเรา
ผม เป็นประธานค่ายเดี๋ยวไม่เป็นไร
เอาล่ะวันนี้เราได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่
ครับ